โอ้เดี๋ยวนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้ววะเนี่ย Discord ใต้ดิน อาชีพใหม่มาแรงในดิสเด็กเอ็นกำลังเป็นที่ฮิตในหลายเซิร์ฟเวอร์กับเด็กเอ็นที่คอยเป็นเพื่อนคุยที่ปรึกษา feel แฟนไปจนถึงคุยสิบแปดบวก อะไรกันวะเนี่ย โดยงานของเด็กเอ็นใน Discord ก็จะเป็นแนวนั่งคุยเป็นเพื่อนแก้เหงา feel แฟนปรึกษาเรื่องต่างๆ คอยฮิวใจเล่นเกมเฝ้านอนดูหนังด้วยจนไปถึงคุยเรื่องสิบแปดบวก ซึ่งการขอสิทธิ์หรือกฎก็จะแตกต่างกันไปแต่ละดิสเชียนับเป็นว่างานใหม่ที่หลายๆดิสกำลังเปิดรับสมัครคนในตำแหน่งนี้กันเมื่อก่อนไม่ค่อยมีให้เห็นมากนัก
สองเดือน
จนมาฮิตในปีนี้ซึ่งสาเหตุที่เปิดรับ โอ้โห
นครสวรรค์มันเล็กกว่า ส่วนใหญ่
เต๋พอดีเลยเต๋
เดียว แต่ถ้าเชียงใหม่โอเค
เต๋ เต๋
ไม่
ครับ
ตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยเว้ย
นครสวรรค์นี่มันติดเชียงใหม่ปะใกล้ๆ
ไม่ไม่ไม่ไกลพี่นครสวรรค์
อะไรยกอย่างเช่น
อ่าตอนนี้มันมีอ่า
คือทางผ่านไปเชียงใหม่
แล้วมึงจะพูดทำไม
อาชีพใหม่มาแรง
ไม่เกิดแบบเผื่อ
ในดิส
อาชีพใหม่มาแรง
ผมแบบสนใจไงพี่โห
ใช่
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ในดิส
ใช่ใน Discord
ใน Discord อ่าอาชีพอะไร
ใช่ เด็กเอ็น
ไม่มีปัญหา
เรียบร้อยดูทรงเนี่ยเป็นแชทเมื่อเย็น
กำ กำลังเป็นที่ฮิตในหลายเซิร์ฟเวอร์เด็กเอ็นที่จะคอยเป็นเพื่อนคุยที่ปรึกษา
แต่แบบต้องมันมันต้องรอแบบพี่แบบบูมมากกว่านี้อีกอะ
feel แฟนจนไปถึงคุยเรื่องสิบแปดบวก
ใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่เขาเขาไม่รับคอเสี่ยวนะ
โดยงาน โดย
บูมพี่
โดยโดยงานของเด็กเองใน Discord ก็จะเป็นแนวนั่งคุยเป็นเพื่อนแก้เหงา
บูมพี่แต่แบบ
feel แฟนที่ปรึกษาเรื่องต่างๆ
แต่นครนครสวรรค์มันก็อย่างว่าที่
คอยฮิวใจเล่นเกม
อ่า
พี่บอกอะมันเล็ก
เฝ้านอนดูหนังจนไปถึงคุยเรื่อง
อ่า
มันต้องแบบ
สิบแปดบวก
คนแบบเขาเรียกอะไร
อ่า อ่า
ใช่
เราเลือกหน้าได้ไหมเราเลือกแบบ
กูไม่รู้กูจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยกูเจอเจอมาเนี่ย
เปิด
ถามพี่เจ๊ดิเจ๊เจ๊ตะกี้บอกว่า
สามล้าน
ก็
ตีสวัสดีครับ
น่าสนใจนะพี่
นี่ไงเจ๊เป็นคนส่งลงกลุ่มอ่ะ
ครับ
ใช่หรอ
ก็นี่ไงอยู่ในกลุ่มชาวบ้านไง
อีเจ๊มึงนี่มันเหี้ยจริงนะมึงเนี่ยฮะ
แล้วถ้าเป็นแบบร้านแบบเปิดเปิดบูธในห้างเงี้ยพี่มีป่ะพี่
อืม
ลงมาเลยครับ
อืม
อะไรนะน้องอะไรนะ
แม่อาติสนใจปะล่ะเวลาเหงาอ่ะ
เป็นเป็นร้านในห้างอะพี่
ร้านในห้างยังไม่เปิด
เออนะ
มันคุมยากเนี่ยปปสมันทำ
ทำอะไรได้บ้างอะเจ๊
เจ๊
ได้
ยาก
บอกไป
หลายอย่างเลยมันมีหลายอย่างนะใน Discord อ่ะ
อ่าพูดไปเจ๊อ่า อ่าพูดไปเจ๊พูดไป
ทำแบบซุดพอซีหมอ
ไม่ไม่เห็นมันมีข่าวออกอยู่อ่ะ
ยากมาก
Discord คือแบบคลิปหลุด
อ่าพูดมา
FiveM อ่ะ คนใน FiveM ที่เปิด
อ่าฮะ
ยังไงอ่ะ
กล้องกันอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เขาไป
ฮะ
เปิดกล้องเขาทำอะไรกันอะ
เขามีขายเป็นคลิปอ่ะขายเป็นไดอะอยู่ใน Discord อ่ะ
เขาทำอะไรกันอะ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
มีขายด้วยเหรอ
เขาทำอะไรกันน่ะผู้ชายกับผู้หญิงเปิดกล้องกัน
เขาทำอะไรอะ
มีมีลิงก์ป่ะมีลิงก์ป่ะ
น่ะ
เขานี่เปล่าซิดหมอเปล่าซิดหมอซุดพอซีห่อสองหมอสองห่อใส่
ไม่มีพี่เปา
สองหมอลุยตุ้ยมุยตุ้ย
ไข่อะไรหรือเปล่า
มันคืออะไรวะไอ้สองมอไซค์ใครเนี่ย
ลุยตุย
อืม
ตุ้ยมุยลุยตุย
หมุยลุยตุ้ย
ไม่คือคือจริงๆอ่ะน้ำท่วมสองเมตรเดินไปผมเดินไปเปิดใช่ไหมผมก็มันมันพูดกับผมว่าบุ้ยบุ้ยตุยบุ้ยตุยอ่ะพี่แล้วผมก็
ตุ้ยลุยเปล่า
ฮะ
บุยตุยบุยตุยกับมันอ่ะแล้วผมก็
ลุยตุ้ยอะนะ
เออแล้วแล้วทีนี้มันวิ่ง
มันด่ารู้ว่าลุยตุ้ยเลยเหรอ
เออมันวิ่งหนีไปอยู่ตรงอยู่กับเพื่อนเป็นร้อยคนอ่ะพี่แล้วผมก็วิ่งรอบ
แต่น้ำท่วมสองเมตรวิ่งได้ไงอ่ะน้ำท่วมสองเมตรอ่ะวิ่งได้ไงอ่ะ
เออ
อยากรู้อ่ะ
ทำไงอ่ะ
เจ๊ก็เลยพูดว่า
ได้ได้เอาไอ้นี่หรือเปล่าอ๋อไม่ไม่ไม่เขาวิ่งได้เจ๊เขาเอาขวดน้ำอ่ะสิบขวด
ใช่ถ่วงไว้ถ่วงไว้
เขาถ่วง ถ่วงแขนสองข้างเลยแล้วก็เหล็กชาร์ปยาวประมาณนิ้วนึงอ่ะ
ใช่แล้วก็วิ่ง
เกินปุยมุย
ยาวที่มีเนี่ย
เกินปุยมุย
ปีห้าสี่น้ำท่วมสูงสองเมตรนะตอนมันจะมีพวกโรงอาหารที่มีร้านแกงเขียวหวานนะหม้อแกงเขียวหวานเนี่ยวางอยู่เลยอะ
แล้วแล้วมันไม่มีมันมีคลิปไอตีหลุดมาบ้างเหรอเจ๊
ไม่ม
เออีมีปะ
จะไม่ได้หาซื้อ
แบบกำลังตำเลยอะมีปะ
โอ้โห
กำลังตำเลยเหรอ
อุบาตา
กำลังโตกเลยเหรอ
ใครจะดูอะคลิปอาติอะ
อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าใครโตกก็โตกเงียบๆนะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไอตีมึงว่าสมมติถ้าในแก๊งเรามีคลิปหลุดขึ้นมาสักคนหนึ่งเป็นไงวะแบบเนี้ย
มันเป็นยังไงอ่ะ
วิ
โอ้โหดังอ่ะคนแบบ
โอ้โห
แห่ว่อนอ่ะเชิดชูอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโหนกระเตงต้องเข้าอ่ะ
จังหวะจังหวะเก่งอ่ะจังหวะเก่งอ่ะ
ไอสัตว์ แก๊งดังอ่ะ
ตอนตอนสโตกแล้วอะมันใกล้อ่ะใกล้ถึง
สูตรดำอ่ะ
limit แล้วอ่ะโอ้โห น่าจะน่าจะแคปหน้านะตอนนั้นมันดูเต็มน่าเป็นมีมอ่ะเป็นมีมประจำกลุ่มอ่ะแบบเวลาเวลาไอ้คนคนนี้หลุดหมายว่าเวลามันโพสต์เพจหรือว่าอะไรนะแล้วแบบคนมาคอมเมนต์เอาหน้ามาตอน
โห ไม่ไม่
<laughs>
มาเป็นคอมเมนต์อ่ะ
ไม่แต่เอาจริงๆมันมีนะอาติแต่เขาว่าไม่มีใครรู้กันแค่นั้นแหละ
ไอ้
อืมอืม
อ่ะมา
นะไอ้นะ
อืมอืม
ถึงอะไรมาถึงอะไร
จริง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 
อืม ที่พูดมาเมื่อกี้
จริงจริงเจ๊กว่าจริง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 เจ๊
อ๋อเหรอ
จริงใช่ใช่ถูก
เจ๊จริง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 
มันมีแหละ
ติดต่อให้หน่อยดิเจ๊ติดต่อให้หน่อยดิ
คลิปหลุดแก๊งดังเมืองแฟม
อืม
อืม
แต่แค่ว่าคนภายนอกเขาไม่มีใครรู้กันไง
สูตรสีดำ สูตรสีดำปริศนานั่งตกหน้าคอม
<laughs>
<laughs>
ผู้หญิงผวาผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงผวา
ลืมปิดลืม ลืมปิดไลฟ์ ลืมปิด stream ไอ้สัตว์
เด็กเอ็นผวาบอกทำไมเล็กจังนั่น ดูดิ
มีชื่อว่าตัว ต่อเต่าดำหน้า
ไม่มี อาจจะเป็นตูนก็ได้ อาจจะเป็นตาตูนหมูตุ๋นก็ได้
<laughs>
รายนั้นเขายิ่งไอ้นี่อยู่
พี่ตูนพี่ตูนไปเที่ยวอยู่ไอสัตว์
เออลุงอยากไปเนาะอยากไปอยากไป
ไปดูบอลไปดูบอลไปดูบอล
เอออยากไปอยากไป
feel อังกฤษครับลุงไปปะมีโอกาสสักครั้งอะเนาะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป <coughs> เดี๋ยวขอแกติดไปด้วยเดี๋ยวขอไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นกัน
เนาะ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  เออเราไปญี่ปุ่นกันก่อนเดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นกันแล้วกัน
เออพี่เปาอยากไปปะพี่เปาอยากไปปะ
แต่ไปอยู่ยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยสักครั้ง
เออผมก็ไม่เคยไป เอ้ยเดี๋ยวถ้าพี่ไปโปรเจกต์ไปเยอรมันผมพาไปพี่
ใช่เหรอ
กับสวีเดนนะเออถ้าพี่อยากไปอ่ะผมพาไป
โอ้ชีวิตพี่
ผมอยากไปกระบี่อะอยากไปกระบี่อะ
เออกูอยากไป
ยังไม่เคยไป
ไปเนี่ยสิ้นปีสิ้นปีพี่ไปสิ้นปีพี่ไปไปไหมล่ะ
ต่างประเทศสักครั้งในชีวิตเลย
แต่ถ้าจะไปพวกนี้ต้องต้องนั่งเครื่องบินไปนะแต่จริงๆอะอยากขับรถไปแต่เหนื่อยอ่ะ
ใช่นั่งเครื่องนั่งเครื่อง
ขับรถไปเยอรมันอ่ะนะ
ไม่พี่ขับรถไปกระบี่
ชั่วโมงชั่วโมงเดียวถึงเลยอ่ะภูกระบี่ภูเก็ตอ่ะชั่วโมงสี่สิบ
อ๋อ
ถึงเลย
อืม
ไม่พออายุเยอะขึ้นเว้ยมันมันเริ่มไม่อยากขับรถแล้วอะตอนกูขับไปหา
นั่ง นั่งเครื่องไปดีกว่า
มันต้องอย่างนั้น
มึงอย่างเงี้ยตีกูกูชิลมากเลยนะเว้ย พอหลังๆแบบเริ่มแบบไม่อยากขับแล้วอะ
เออ ขยาดเลยอะหยาดเลยอะขยาดเลยบอกบ่นเลยอะบ่นเลยอะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มีเอาผาดอะกูไม่อยากขับเลยอะ
บ่นเลยอะบอกว่าโอ้ไม่เอานะไม่ไปแล้วไอ้เงี้ยไกลจัดกว่าจะถึง แต่มันก็ห่างมาแค่ปีนึงนะปีสองปี
เฮ้ยกูจะเอาไอ้คนหนึ่งเข้าแก๊งนะมึงว่าไงวะ
ใครอะ
ใครอ่ะ
รูฟี่
มันยังด่าไอ้แจ็คอยู่เลยไม่หรอถ่ายไอ้แจ็คอะ
เออ
มันยังฟรีไหมไอ้แจ็คอยู่ไหมหรอไอ้แจ็คโอเคโอ้โอเคอะ ไม่เห็นมีปัญหาไอ้แจ็คไอ้แจ็คไม่หรอ
มึงว่าไง
แต่แจ็คไม่อะไรหรอกมั้ง มึงก็ถามมันดิ
โอ้ยแจ็ค ไม่อยู่เปล่า
อยู่
อยู่
อยากไปกระบี่อยู่เลยนะแก
สบายกระบี่อยู่เลย
มึงช็อกอะดูดิ โห ไม่น่าช็อกเลยแจ็คเอ้ย
อยากไปกระบี่แล้วช็อกเลยอ่ะ
อืม น้ำกำลังใสๆเลยอะช่วงเนี้ยว้าย เดี๋ยวไปเที่ยวจัง
มึงไม่ได้ไปเที่ยวหรอกอยากไปดีกว่าตีคนอย่างมึงอะเชื่อกูดิ ตื่นสองทุ่มอะพี่ไอตีอะ
ใช่เหรอ
เออตื่นสามทุ่มสี่ทุ่มอะพี่
ตื่นสามทุ่มเลยเหรอ
คือมันนอนแบบน่าเกลียดพี่นอนน่าเกลียดอะคือนอนแบบเวลาปกตินะพี่กลับมานอนคือมาหาผมใช่ไหมอ่ามานอนประมาณสาม
ตื่นมาก็กินข้าว
อ่าอ่า
ทุ่มรอไปน่ะตื่นมาหกโมงสักพักนึงตื่นมาพี่นอนต่อพี่นอนยาวไปถึงสี่ทุ่มถึงจะออกจากบ้านได้อะเป็นอย่างงี้ทุกวันเลย
โอ้โห
ก็มาพักผ่อนอะมาอยู่บ้านพี่มันสบายพักผ่อน
คือจะชวนจะจะชวน
นอนเตียงที่ไม่เคยนอนนุ่ม
จะชวนไปกินเนื้อพี่ไปกินเนื้อไปนู่นไปนี่พี่สี่ทุ่ม
อืม
ๆสี่ทุ่ม
อ๋อนี่ต้องคือเวลาทำงานของมัน
อืม
อร่อยจะตายเนื้อตอนนั้นอะสี่ทุ่มอะเขาบอกเนื้อตอนสี่ทุ่มมันกำลังอร่อยเลย
ไอตีมึงลองสั่งเนื้อนั้นไปให้พี่เปากินดูดิ
เนื้ออะไรกัน
เอ้ยพี่ปาอาจจะชอบนะ
อืมกลัวไม่อะ
เออได้เลยแบบเอ้ยเอาเนื้ออะไรให้กูกินเนี่ยอันเนี้ย
เนื้ออะไรวะ เนื้ออะไรวะ
คุณนึกว่าแบบ
เนื้อโอ้โหพี่อย่าให้พูดเลย
อะไรวะ นึกว่าหมูพะโล้ไอ้
เออ
อ้าวไปดิสเครดิตอย่าไปดิไปดิสเครดิตครับสิ เราซื้อเต็มใจมาเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
แต่กูไม่ชอบไง
เออก็ไม่เป็นไรเราก็ซื้อมาไม่เป็นไร
ก็เสียตังค์ไงเสียตังค์กูก็ควรที่จะรีวิวได้ปะล่ะ
มันจบไปแล้ว
กูไม่ชอบอ่ะ
เออโอเคก็ไม่ชอบก็ไม่ได้สั่งมาอีกแล้วไง
กูไม่ชอบอ่ะแค่นั้นแหละ
โอเค
อืมโอเค
ซอยจุไอจุกยังอร่อยกว่าอีกอ่ะ
เดี๋ยวพี่ถ่าย เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปบล็อกมาให้ดูไอ้แจ็คถ้าไม่มีเองไม่ได้มีโอกาสไปไม่ว่างไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีพี่ไปไงเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปมาให้ดู
กูอยากไปกูอยากไปแบบ
ไปเที่ยวไหนมาบ้างอะ
กระบี่อะนะ
มันจะไม่ได้ ไม่ใช่พี่อยากไปญี่ปุ่น
กระบี่กับภูเก็ตอะไปมาแล้ว
จะไปญี่ปุ่นพี่อยากไปญี่ปุ่น
อย่างละรอบ
อืม
ญี่ปุ่นอะอยากไป อยากไปอยากไปเล่นหิมะอยากไปหน้าหนาวอะตอนหิมะไปเล่นหิมะกันอะ
โคตรเลยพี่ความฝันเลย โอ้ยถ้ามึงไปเล่นหิมะมึงไปแถวไอ้นี่ดีกว่าสวิตดีกว่าถ้าจะไปแบบนั้นน่ะ
ไกลไกล
ไม่ไกล นั่งเครื่องแค่สิบสองชั่วโมงเองสิบสาม
กว่าจะเดิน โอโอเค นั่ง
ชิว
แล้วนั่งแบบ eco อ่ะแบบนั่งแบบหลังแข็งอ่ะ <laughs> นั่งแบบ
<laughs>
เข่าติดเหรอเข่าติดเห
หลังแบบ
โอ้
รอ
เออ
แค่นั้นจิบจิบพี่เปาตอนตอนผมกลับมาจากไทยอ่ะพี่ผมไม่ได้นั่งเครื่องเลยนะผมยืนอย่างเดียวพี่
อ่าฮะ
ไม่
ยังไงวะ
ไม่คือลูกผมอ่ะตอนกลับมามันมันแพ้พี่มันแพ้แบบ
อ่า
เอาเหรอ
แพ้แบบตุ่มขึ้นเต็มตัวเลยพี่แบบแดงๆใช่ป่ะคือตอนนั้นอ่ะตอนกลับมาคือลูกกับผมอ่ะมันร้องร้องตลอดเลยแล้วทีนี้ผมเกรงใจคนในเครื่อง
อ่า เออเออเข้าใจ
อ่าก็เลยต้องต้องอุ้มให้เขาไม่ร้อง
อุ้มลูกเออ
ก็อุ้มแบบนั้นอ่ะพี่ประมาณสิบสองชั่วโมง
ใช่เหรอ
อุ้มอุ้มบนเครื่องอะนะ
ใช่ ใช่พี่อุ้มเดินเลยครับอุ้มเดินอุ้มเดินอ่ะเดินไปเดินมา
เดินอยู่ทั่วเครื่องเลยนะ
ใช่เดินอยู่ทั่วเครื่องเลยพี่สิบสองชั่วโมงผัดกับเมียนะ
แล้วเราพออุ้มแล้วหยุดร้อง
ใช่พี่ นอนได้แป๊บเดียวใช่นอนได้แป๊บเดียวพี่
สิบสองชั่วโมง
นอนได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ตื่นแล้วก็ต้อง
โอ้โห
นี่แหละนะไออุ่นรักจากคุณ
อุ้มใหม่
โอ้โห
คนเป็นพ่ออ่ะ
อื้อหือเสียสละนะ
ไม่นั้นเกรงใจเขาด้วยไงเกรงใจด้วยเกรงใจคนที่อยู่แบบเขามาพักอย่างเงี้ยเขาขึ้นเครื่องมาเขาต้องการพักเราก็เลยต้องอุ้มไง
เข้าใจนึกออกนึกออก
ถ้าตอนนี้ไปถ้าตอนนี้ไปอ่ะจะนั่งแบบนี้เลยปะ
อืม
ความใฝ่ฝันพี่สักครั้งเนี่ยน้องว่า
นั่งอะไรอ่ะ อยากนั่ง first class ดู
พี่ควรจะแบบ first class อ่ะ ลองลองไปเล้าอ่ะเล้าของ first class อ่ะโคตรดีเลยนะเขาบอกอ่ะไม่ใช่เล้าของ first class ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าเล้าเล้าก็คือที่นั่งนั่งกินข้าวอ่ะมันจะมีนวดนวดแบบนวดเลย
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อไปเล้า
นะ
อ๋
อะไรพวกเนี้ยนะ
การบินไทยอะไรอย่างเงี้ยนะเล้าในสนามบิน
ออ๋อ
อ๋อเล้าเล้าสนามบิน
ลุงในสนามบิน
โอเคโอเค
อ๋อ ถ้าเล้าอย่างอื่นก็โอเค
มีอาหารเสิร์ฟดีๆ
อืม
เด็ดๆเลยอ่ะเออเขาบอกให้ลองเข้าดูอ่ะถ้าลองนั่งอ่ะ ผมก็อยากสักครั้งในชีวิตอยากจะลองนั่ง business
แต่ตั๋วมันแพงอ่ะแต่ไม่อยากไอ้นี่กันนั้นนะแพง
ใช่ใช่
ไอพวกแบบ first class อะไรพวกนั้นอะนะ
แสนแสนอะแสน up อะต้องเดินทางไกลๆต้อง first class เท่านั้นอย่างอเมริกาอย่างเงี้ย สักครั้งในชีวิตอยากไปอเมริกาดูอย่างเงี้ยก็ต้องนั่ง first class
พี่เปาแล้วน้องคนนั้นไม่ขาย เค อา ให้ผมเหรอ
น้องคนไหน
ไอ้ที่พี่ขอซื้ออ่ะ
น้องลูกน้องน้องพี่อะนะ
เออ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 
มันไม่ขาย
<laughs> เว้ยถ้าขายตอนนั้นเอากลับบ้านแล้วนะพี่เนาะ
ไม่อยากได้อยู่ปะล่ะเดี๋ยวถามให้
ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่อยากได้อยู่หรือเปล่า
ไม่ค่อยได้อยากได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ราคานั้นมันเล้าไง
เดี๋ยวถามให้มันขายเปล่า
ได้ได้
โคตรผิวอ่ะ
พี่ขับไปแล้วเหรอ
อืมนอนขับมาแล้ว
ลุงลุงต่อยอีกแล้วลุงต่อยอีกแล้วในบ้านอ่ะในบ้านตีอีกแล้ว
เออไอ้เฮียเจ๊ไม่เรียกเฮียแจ๊มันนี้
แทงอีกแล้ว
เจ๊
ค่ะ
ลงมาแล้วแล้ววิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้ววิ่งลงมาแล้วน่า เออเออไล่แทงดูดิดูดิไล่แทงละดูดิ
อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่